โดยเทศบาลตำบลนาดีร่วมกับคณะกรรมการวัดบางปิ้งและประชาชนตำบลนาดีจะดำเนินการจัดงานประเพณีสงกรานต์วัดบางปิ้งระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า เมษายนเพื่ออนุรักษ์และสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยในการจัดงานประเพณีสงกรานต์โดยกำหนดให้คืนวันที่ สิบสี่ เมษายนนั้นจะมีการจัดกิจกรรมประกวดสาวงามเพื่อคัดเลือกตำแหน่งเทพีสงกรานต์วัดบางปิ้งโดยได้มีการเปิดรับสมัครสาวงามที่สนใจเข้าร่วมประกวดแล้วในตอนนี้โดยคุณสมบัติภาพรวมก็คือเป็นเพศหญิงแท้ โสด อายุ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ปี ไม่เคยได้รับรางวัลเทพีสงกรานต์วัดบางปิ้งมาก่อน และผู้ที่มีรอยสักที่เห็นชัดเจนขอสงวนสิทธิ์ในการรับสมัครค่ะ ทั้งนี้สาวงามที่มีคุณสมบัติตรงตามที่กำหนดสามารถสมัครได้ที่กองการศึกษาเทศบาลตำบลนาดี ได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนตามเวลาราชการค่ะโดยหลักเกณฑ์การตัดสินนั้นก็จะดูที่รูปร่างหน้าตา ลักษณะผิวพรรณ บุคลิกลักษณะท่าทาง จรรยามารยาท ความสามารถพิเศษ ท่วงทีวาจา โดยผู้ที่ได้ครองตำแหน่งเทพีสงกรานต์วัดบางปิ้ง จะได้รับเงินรางวัล สามหมื่น บาท พร้อมสายสะพาย และถ้วยเกียรติยศเบญจรงค์ รวมทั้งตำแหน่งรองลงไปก็จะมีรางวัลตามลำดับ ส่วนในวันที่ สิบห้า เมษายนนั้นก็จะมีการจัดขบวนแห่ตั้งแต่วัดบางปิ้งไปยังตลาดมหาชัยพร้อมกับการเล่นสงกรานต์กันอย่างสนุกสนาน นับว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ขึ้นชื่อในช่วงสงกรานต์ด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย ซี เค View ท้าพิสูจน์ บ้านสวยทำเลดีราคาถูก เข้าชมโครงการ ซี เค View Group ทุกสาขา